สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็มันเป็นที่ตลาดนัดนะ แต่ตอนเย็น ในค่ายเจ้าเมืองระนองเขามีงาน ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ให้ดูรถเยอะ เนี่ยจะเข้า สาเคยถ่ายที่คลิปตอนหัวรุ่ง ให้ดูครั้งแล้วเนาะ ไอ้นี้ไอ้นี้ตอนตอนตอนกลางวัน ตอนเย็น เขาเขาจัดติดค่ำที่จริงงานนี้แต่สาเข้ามาดูก่อนจ้ะ เข้ามาดูก่อน บรรยากาศนี้เพื่อนเพื่อนสาที่เคยเข้าช่องสามาจะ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 คุ้นชินตาจ้ะ สาถ่ายบ่อยจุดนี้ จะสวยขนาดไหนนาด นี่ค่ายเจ้าเมืองระนอง รถจอดเต็ม รถจอดไม่มีเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นค่ายหลายกิโลนะ ถ้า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  รอบค่ายนี้ ไปอยู่นี่ เข้าเขตค่ายแล้วจ้ะ ให้ให้ถ่ายมุมกว้าง ดูกันยาวๆนะคะ เนี่ย มุมโน้นที่สาสาถ่ายแล้วลงให้ดูคืนนี้มุมนี้จะร่มรื่นนะ ร่มรื่นนี่ไม่เคยเข้ามาเลยในนี้นะ มาทุกวันแต่ไม่เคยเข้า เนี่ยงานเลย เหมือนเหมือน วัน นี่เขาว่า วันพระยาดำรง คอซูเจียงนะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมโครงการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์งานโครงการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ให้ให้ไปดูมุมนี้ก่อน นี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะ ตัวหนังสือไม่ค่อยชัด นี่ก็ก็เป็น ภาพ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  อาคารบาทหลวงในอดีตภายในจวนเจ้าเมืองระนอง นี่เขาเขาไม่ใช่ว่านั่นเขาวาดขึ้นมาใหม่เนอะ วาดขึ้นมา นี่เขาเรียกอาคารอะไร ข้างใน ลูกขออนุญาตนะคะ โอ้รู้สึกว่าเหมือนมีพลังนะเธอพอเข้าฉันขนลุกอ่ะ ฉันขนลุกอะเธอ นี่ ขนลุก ของเครื่องใช้ ต้องถอดรองเท้าไหม ไม่ต้องใช่ไหม นี่ไม่เคยมาเลย เราอยู่ตรงนี้เป็นสามสิบปีแล้วนะเธอ เราไม่เคยมา อาคารนี้ก็คุ้มแล้วพวกเธอ นี่ก็เขาทำแบบจำลองสมัย โบราณนู้นนะ สมัยที่ท่าน ปกครองเมืองระนอง อาคารพวก ที่ว่าทำ อาคารทำการของสมัยก่อนก็ประมาณนี้ อันนี้สาไม่รู้ด้วยว่าอะไร นี่อาคารคลังสินค้า อันนี้อาคารคลังสินค้าสมัยโบราณเนาะ อาคารคลังสินค้า นี่อาคารอะไร อาคารซุ้มประตู อาคารซุ้มประตูสมัยก่อนนะ ซุ้มประตูเข้าเมืองก็จะมีประมาณนี้ ไอ้นี่อาคารบรรพ อาคาร อาคารศาลบรรพบุรุษ เหมือนศาลเพียงตาสมัยเดี๋ยวนี้นะ ไว้นับถือสักการะบูชา ของเครื่องใช้สมัยโบราณนะคะ ถ้วย อันนี้น่าจะเป็นเตาไฟสมัยก่อนนะนี่นะ นั้นกระต่ายขูดมะพร้าว ไอ้ของพวกนี้ใช้จริงนะ ในชีวิต ในชีวิตจริงเขาใช้จริงนะ เก็บไว้ นี่ก็เป็น ของท่านนะ นะ
นี่เป็นข้าวของเครื่องใช้ของ
ใช่ ของเครื่องใช้สมัยโบราณ
อ่า พระ เนี่ย เขาเรียกถ้าถ้าอาอาอาคอยูเพิ่มนะเขาเรียกว่าคอยูเพิ่ม คนสมัยก่อนก็ชื่อคอยูเพิ่ม คอซูเจียงคอยูเพิ่ม
เราก็อ่านหนังสือไม่เก่งซะด้วย
นี่ของท่านคอยูเพิ่มค่ะ
เนี่ยโครงสร้างของของเมืองระนองสมัยก่อนนะ ก็ทำแผนทำแบบทำแปลนไว้ ลูกหลานก็ดูแลบำรุงรักษานะ เนี่ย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  เนี่ย เนี่ยไอ้นี่ จำลองที่ที่ที่ว่าเป็นเป็นเป็นค่ายเจ้าเมืองนะ ที่สาถ่ายน่าจะเป็นมุม มุมไหนบอกไม่ถูก น่าจะเป็นมุมนี้ ที่กำแพงสูงสูงมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ อ่านยาก เนี่ย เอ่อเป็นเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรภาพจำลองอะภาพจำลองกำแพงเมืองสมัยก่อนนะ เราก็อยากรู้ ไอ้นี่บ้านสาก็มีเนี่ยที่บดแป้งสมัยโบราณ ที่เขาบดแป้งทำขนมทำอะไรเนี่ยใช้ตัวนี้เลยจ้า เนี่ยที่บดแป้ง ของพม่าละโทษนะคะ ครูจางก็ใจรู้ใจ จรัญชาติเฉลิม เนี่ยกำแพงเมืองจำลองเนาะ เขาทำขึ้นมา ว่าเนื้อที่ประมาณไหนมีอาคารกี่อาคาร เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็อยู่นะในเนี้ย ยายสาบอกนะว่าอะไรไม่รู้จัก
เครื่องเสียงสมัยโบราณเนาะ เป็นเหมือนกล่องเครื่องเสียงกล่องดนตรีกล่องเพลงวิทยุสมัยนี้เนาะเครื่องเสียง
มีรูป ในรัชกาลที่เก้าก็เคยเสด็จมานะคะ ไม่รู้ว่ามีกี่ฝา สาก็ไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่แต่แต่พี่เขาอนุญาตว่าเข้ามาได้ให้เข้ามาได้เลย เข้ามาถ่ายได้เลยค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นถ้าถ้าเป็น ถาดถ้าเป็นถ้าถ้าเป็น ชาวบ้านเรียกก็ก็ก็เรียกว่าเตียงนอนนะ ของท่านนะ สาได้สัมผัสได้แหละ สัมผัสย้อนยุคก็แหละ เนี่ยเตียงของท่านอยู่ฐานบรรทมฐาน สาตามองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่เห็น อาทรพอ เตียงนอน อาทรนี่งู เตียงของท่าน ลูกหลานก็ยังเก็บไว้ ตั้งแต่อาคารนี้ก็คุ้มแล้วเธอ แต่อันนี้ของจริงมีนะ พระที่นั่งรัตนรังสรรค์เนี่ย มีของจริงที่เขาจำลองมาไว้นะ มาเก็บไว้ ไอ้ของจริงก็มี เดี๋ยวสาจะ วันหลังสาจะไปถ่ายมาให้ดู นี่คืออะไร นี่ตาช่างสมัยโบราณ นี่ตาช่าง ไม่ไม่โบราณหรอกรุ่นสาตอนเด็กๆสาก็ทันนะรุ่นนี้ เอาไว้ช่างของหนักๆ ช่างข้าว ช่างของหนัก ช่างของทางการเกษตรอะ แพลนพลับพลาเมืองระนอง อันนี้ค่ายรัตนรังสรรค์นี่มีของจริงมีจ้ะ อาคารเนี้ยสวยของจริงก็สวยนะคะ ก็ทำไว้สวยมาก อยู่แลนด์มาร์คระนอง จุดแลนด์มาร์คในตัวเมืองจ้ะ ต้องพี่รู้จักชื่อไหม นี่เหมือนแบบนี้เขาเรียกว่าหม้ออะไรแบบนั้นนะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้จัก
หม้อโบราณไม่ไม่สาก็สรุปว่าเป็นของใช้สมัยโบราณก็แล้วกันนะเนาะ เรียกไม่ค่อยถูกอ่ะ เนี่ย แต่ของพวกนี้ท่านใช้จริงนะ ของที่ว่าใช้ชีวิตประจำวันของท่านนะ สมัยก่อนเนาะ แต่สาสังเกตดูอะไอตัวนี้มีเยอะ เนี่ยตัวบดแป้งนี่มีหลายตัวสามตัว จักรก็ยังมีถึงปัจจุบันนะจักรถือว่าสมัยก่อน มีจักรพวกนี้จักรจักรเขาเรียกใช้ถีบตีนนะใช้ตีนเหยียบ ถือว่าทันสมัย สมัยโบราณมีจักรรุ่นนี้ทันสมัยอ่ะ เอาเท่าที่เรารู้นะ มันมันรายละเอียดมันเยอะ เอ้ยไอ้พวก ประวัติศาสตร์เนี่ย เรารู้แค่งูหางอึ่งก็ไม่ได้ แต่เราพอ เท่าแต่ว่าตาเราเห็นประมาณนี้เราก็บอกได้ประมาณนี้ จะให้รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หรอกจ้ะ สวย เห็นไหม เนี่ยเข้าอาคารนี้อาคารเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย นี่บ่อน้ำสมัยก่อน สาไม่ต้องเข้าใกล้สารู้ว่านี่คือบ่อน้ำสมัยก่อน น้ำใช้น้ำกินน้ำใช้น้ำดำใช้เพื่อดำรงชีพ ต้องใช้บ่ออย่างนี้จ้ะ สมัยก่อนนะ ดูข้างในดิ มองไม่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยหาดูยากนะเด้อ นี่ก็เป็นบ้านข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านของ ลูกๆหลานๆสมัยนี้จ้ะสมัยปัจจุบันไม่ต้องไปดูเนาะ เอาเท่าแต่บริเวณนี้พอ ต้องไปให้สุดซอยว่ามีอะไร โอ้โหตรงนู้นซุ้มไฟด้วย นี่ทางเท้าสมัยก่อนนะสมัยโบราณ นี่ต้องเป็นทางเท้า ทาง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 ดิน นู่นเดี๋ยวฉันจะไปดูที่นู้น โอ้ย ใหญ่โต มองเข้าในนี้ก่อน มองเข้าในนี้ก่อน
ว่าจะมีความหมาย
อาคารเรือนรับรองที่ประทับอืม อาคารเรือนรับรองที่ประทับอืม แล้วก็จะมีรางน้ำร้อนมาด้วยนะ นี่รางน้ำร้อน นี่คือรางน้ำร้อนนะ รางน้ำร้อนก็เอามาจากรักษาวารินระนองนู่นแหละ ในตัวเมืองนู่นแหละ โอ้โห เข้ามา เข้ามาแค่ แค่ริมริมฝั่งนู้น ตรงเนี้ย นี่เขาก็ทำหลังคาคร่อมใหม่นะ หลังคาเก่าอาจจะผุพังไปแล้ว อันนี้ใส่โครงเหล็กแล้วจ้ะ เพื่อเก็บบำรุงรักษาไอ้ของ เนี่ย ไว้ โบราณสถานโบราณวัตถุ ที่ท่านเคยเหยียบย่ำนะ ที่บรรพบุรุษที่เคยเหยียบย่ำขึ้นไปนะ มีรอยเท้ามี รอยอะไรของบรรพบุรุษทั้งนั้นเลยจ้ะ สาขอขมาลาโทษเด้อ ลูกช้างขอขมาลาโทษเด้อ ลูกช้างไม่ได้ลบลู่นะ ชอบนะงานอย่างเงี้ย แต่ว่าสาไม่ไม่ ไม่เราไม่เก่งเรื่อง ต้องต้องศึกษาให้ดีนะ ถ่ายงานอย่างเงี้ย ต้องต้องให้รู้เรื่องอ่ะ แต่นี้ดูพอผ่านผ่านกันก็แล้วกันเนาะ นั่นอาคารจริงมันเป็นอย่างนั้น นั่นคืออาคารจริง อันนี้มันผุพังไปแล้ว เนี่ยคืออาคารจริงจ้ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นให้ละเอียด ผ้าก็ทำร่างร้านยึดไว้ อย่าให้ผุพังลงมา อย่าให้อย่าให้หักโค่นลงมา ทำร่างร้านยึดไว้ สวยดีอะ ที่เขาถ่ายเก่งๆเขาก็อธิบายถูกหมดแหละเนี่ยรางน้ำร้อน สมัยก่อนที่เขาดึงน้ำมาใช้เนาะ ยาวไปนู่นไปออกโรงครัวไปนู่นน่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นปอยยาวไปสุดนู้นมุมนู้นจะเป็นที่พักคนงาน โรงครัวอะไรจะอยู่ฝั่งนู้น อาคารผุพังหมดแล้วเนาะ ถ้าเขาเก็บรักษาดีๆตั้งแต่สมัยโบราณก็ลูกหลานก็คงได้ชม นี่ก็น่าจะที่ส่งน้ำที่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 เก็บน้ำอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยบ่อ นี่ไงมีบ่ออีกแล้วอ่ะ เนี่ยที่ที่นั่นน้ำอาบน้ำ เนี่ยบ่ออย่างเงี้ยสองนะเจอบ่ออย่างเงี้ย น้ำเต็มบ่อเนี้ย นั่นน้ำ สองลูกเลยนะ เจอบ่อสองลูก
ไปไหว้แกเมื่อคืน
นี่นี่นี่แถวนี้อาคารใหญ่นะ
โอ้ยาว
ใช่ไม่เคยมาเลย
นี่อะไรไม่รู้ร้อยปีแล้วนี่
ใช
เขาไม่ได้จัดได้ง่ายๆนะเนี่ย
่ ใช่
เขาไม่ได้จัดได้ง่ายภาพสวยไปเลย
สวย นี่ภาพนี่พวกนางรำสมัยเก่า นี่บรรพบุรุษของคนระนอง โอ้ย สาขนลุกอะเห็นรูปท่านนะสาขนลุก สาขอขมาลาโทษนะคะ สามาถ่ายเผยแพร่ให้คนได้รู้จักเมืองระนองนะคะ ไม่รู้อ่ะสาเห็นนะสาตื้นตัน ทุกครั้งที่มาถ่ายท่านนะสาจะตื้นตันมากอะเหมือนเหมือนว่าท่านมองเราอยู่อะสมบูรณ์แบบ นี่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 โอ้ยนี่พระราชนิพนธ์เขาไม่ได้ไม่ได้เขียนบอกว่าอาคารอะไร นี่พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบสาม ลายมือของท่านนะ นี่ลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่ห้านะคะ เนี่ย ท่านเสด็จมาระนองใครมาระนองมาเที่ยวกันนะคะ เข้ามาชมเลยค่ะ เขาเรียกว่าค่ายเจ้าเมืองระนองนะ ค่ายเจ้าเมืองระนอง เข้ามาเที่ยวเข้ามาชมกันได้นะคะ
บริเวณนี้เขาเรียกว่าอาคารเก้าห้องค่ะ พวกเก็บเสบียงพวกเก็บเสบียงพวกเครื่องห้องครัวห้องสินคลังสินค้าอะไรพวกนี้จ้ะ
มีมีอาคารเนี่ยใช้เป็นที่อยู่อาศัยและโกดังเก็บสินค้า และมีมีลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่ห้าด้วยนะ มีลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามจ้า <coughs> มีข้างในอะมีข้างในจ้ะสาถ่ายมาแล้วจ้ะ ผ่านมาแล้วแหละเมื่อกี้อาคารเก้าห้อง โอ้ยใหญ่ยาวโซนอาหารสาไม่เข้าไปเด้อ
ส่วนนวดแผนไทยนี่นวดแผนไทย
ค่ะ เชิญนวดได้นะคะ
ลูกค้าเต็มเปรีย มาคนเดียวแต่สวนบุกเดียวจ้า
คนเดียวก็เฟี้ยวได้
ใช่ ไม่รุ่นนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว
ใช่แล้ว
สะเทือนน้ำสะเทือนบก <laughs> ใช่ ใช่ อยากให้ดูให้จุใจ ให้จุใจ คลิปที่แล้วสาถ่ายโซนนู้นโซนนู้นโซนโซนต้นไม้ เนี่ยที่ใส่ ไอ้นี่ไอ้รูอย่างเงี้ยเขาไว้ใส่โคมไฟ สารู้ว่าไว้ใส่โคมไฟสมัยโบราณ นี่มุมนี้ที่สาถ่ายลงวันนั้น สาเข้ามาประตูนี้มีประตูอยู่ ในบริเวณงานสาไม่ถ่ายเด้อคนเกินน่ะ อยากถ่ายของอย่างนี้เนี่ยประตูนี้ที่สาเข้าวันนั้น <laughs> หัวรุ่งอ่ะคิดดูอ่ะ น่ากลัวมุมนี้กลางดึกหัวรุ่งอ่ะ มาดูมุมนี้ก่อนสิคะพี่ พี่มาดูมุมนี้ก่อนมันมีห้องลับอีกมาตะ มา ทางทางนู้นเดี๋ยวค่อยไปมาดูมุมลับก่อน สาก็เพิ่งรู้นะ เนี่ยวันนั้นสาก็มาถ่ายบริเวณนี้เนาะ นี่มีห้องลับตรงนี้จ้ะ เนี่ยตรงต้นต้นโพนี้จะมีห้องลับอยู่ นี่ไง นี่ประตูทางเข้าเห็นไหม ประตูทางเข้าวันวันนั้นมาไม่เห็นประตูทางเข้านะแต่สาเห็นบะรูหน้าต่างตรงนู้นไง นี่ไง เหมือนกับว่ามุมเมืองที่เขาไว้ สมัยก่อนนะเนาะไว้ปกป้องเมืองอะไรอย่างนั้นเนี่ยตรงนี้กำแพงจะหนาจ้ะกำแพงจะหนามาก นี่แหละ เราอยู่มาหลายปีแต่เราไม่เคยรู้นะตรงนี้ว่ามีมุมห้องลับอยู่ด้วย นั่น มันจะเหม็นอับ เนี่ยตรงนี้เขาต้องคอย คอยตัดต้นไม้ไว้นะไม่งั้นต้นไม้มันก็ ไอไอพืชกินพืชตัวเนี้ยมันจะรัด ปิดหมดเลยจ้ะ ตัวนี้ไอพืชกินพืชเนาะ สวยมุมนี้สวยสวยชอบตรงนี้สวยชอบที่สุดคือตรงนี้ สายชอบที่สุดคือตรงนี้ สวยค่ะ นี่ก็ก็จะเดินออกแล้วนะจ๊ะ นี่แถวนี้สาถ่ายให้ดูคลิปคลิปที่แล้วแล้วนะ สาขอจบคลิป จบคลิปแค่นี้นะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอามาชมจ้า เขาเรียกว่า ค่ายเจ้าเมืองระนองเนาะ ค่ายเจ้าเมืองระนอง เข้ามาข้างในก็กว้างขวาง กว้างขวางวัตถุโบราณเยอะแยะ แต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ ไม่ละเอียดนะ เอาเอาไว้พอรู้เรื่องกันก็แล้วกันนะ นี่นี่มาเจอบ่อน้ำอีกแล้ว สาซูมซูมแม่สาเจอบ่อน้ำอีกแล้ว สามลูกกันนะบ่อน้ำ บ่อน้ำสามลูกกันนะ นี่ โซนนี้เป็นโซนที่ว่าคนงานอยู่อะ พวกคนงานโซนนี้จะอยู่ตรงนี้ พวกคนงานอยู่โซนนี้จ้ะ เราก็เหยียบย่ำบรรพบุรุษนั่นแหละ บ่อนี้ก็เคยใช้น้ำเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีน้ำจ้ะ บ่อ บ่อน้ำสมัยโบราณ